ปัจจุบันการระบุตัวตนบุคคลที่ผ่านไปมาในอาคารสถานที่ทำได้ยาก และระบบกล้องวงจรปิดทั่วไปนั้น แม้จะสามารถบันทึกภาพใบหน้าบุคคลได้ แต่ก็เป็นระบบอนาล็อก ซึ่งไม่สามารถค้นหาข้อมูลได้ เมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ต้องใช้คนมาเฝ้าดู ตรวจสอบบุคคลที่ผ่านไปมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เสียเวลาและงบประมาณในการรักษาความปลอดภัยสูง เช่น การเข้าออกอาคาร ส่วนใหญ่มักใช้ระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี ซึ่งเสี่ยงต่อการหล่นหาย การโจรกรรม หรือเปลี่ยนตัวบุคคล โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม สำหรับการเข้าออกอาคาร หรือเปลี่ยนตัวบุคคลเพื่อทำงาน ดำเนินกิจกรรมต่างๆแทน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายภายในองค์กร และขาดความเชื่อมั่นในมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ BioV Face Surveillance โดยบริษัท Informatics Plus จำกัด เป็นระบบตรวจสอบใบหน้าบุคคลด้วยภาพ ที่ได้จากกล้องวงจรปิดที่สามารถแยกประเภทบุคคลทั้งภายในและภายนอก จดจำใบหน้า แสดงชื่อ นามสกุล บุคคล หรือลูกค้าที่ลงทะเบียนไว้ได้ทันที ยืนยันตัวบุคคลจากภาพใบหน้า ด้วยความเร็วสูงถึง สามจุดห้า ล้านภาพใบหน้า ต่อวินาที สามารถนำไประบุตัวตน แบ่งกลุ่มพนักงาน หรือลูกค้าได้อย่างถูกต้อง หรือนำไปใช้สำหรับตรวจสอบข้อมูล การเข้าออกอาคาร ลงเวลาการทำงาน กำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงพื้นที่สำคัญต่างๆ ด้วยระบบ Face Surveillance เค วาย ซี Know Your Customer นวัตกรรมการระบุตัวตน ที่สามารถแสดงประวัติการซื้อสินค้า หรือเข้ารับบริการของลูกค้า เพื่อเพิ่มความแม่นยำ และรวดเร็วในการให้บริการ และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตรงจุด หรือตรวจสอบจัดเก็บภาพใบหน้าบุคคลภายนอกไว้เป็นหลักฐาน ที่สามารถค้นหาบุคคลจากภาพใบหน้าได้ จัดเก็บข้อมูลไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูง มีระบบคลาวด์ตรวจสอบข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟนได้ตลอดเวลา BioV เป็นผลิตภัณฑ์ไทยที่มีการตรวจสอบทางวิชาการด้านความถูกต้อง และมาตรฐานไม่แพ้ต่างประเทศ BioV The Best Biometric Technology in Thailand เทคโนโลยีระบุตัวตนที่ดีที่สุดในประเทศไทย